ห้อง ที่โง่ดักดาน อย่างที่ครูชอบพูดว่าผมอยู่เสมอเสมอ
นายประดุงหลับให้ได้ทุกวี่ทุกวัน การบ้านก็ไม่มีส่ง แถมไม่หลับหลังห้องอีก หัวขี้เลื่อยอย่างนายอ่ะ ชาตินี้จะเอาดีได้ไหมเนี่ย ไอเด็กโง่เอ้ย
เฮ้ย ไอออดแกอย่าไปยุ่งกับพวกนั้นเว้ยเป็นอย่างมึงอ่ะ มาเล่นกับพวกกูดีกว่า ปะ
เฮ้ยหมดเวลาพักเที่ยงแล้วว่ะ
ทำไมวะเอ็งจะเข้าไปเรียนเหรอ ข้าเห็นเอ็งนั่งหลับทุกชั่วโมงเลย เข้าไปก็ไม่ได้เรียนอยู่ดี
เออ ไม่ต้องเข้าเรียนหรอก เข้าไปก็นั่งหลับ ครูจับได้ก็โดนตี พอตื่นขึ้นมาอีกทีครูก็สอนแต่พวกนั่งข้างหน้า
ไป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 เล่นแถวบ้านเราดีกว่า
ไป
ไป คันตีนว่ะ
มึงยั่วส้นตีนกูเหรอ
กูยั่วตีนอะไรวะ
แล้วมึงมาคันตีนอะไรตอนนี้ฮะ
กูคันจริงๆเนี่ย มึงคันไหมไอ้ออด
เออ กูคันว่ะ
มึงคันไหม
กูก็คันว่ะ
จัดสักหน่อยดีไหม สงสัยอยากจะโดนจริง ลุย
พวกมึงจะไปคันตีนอะไรกับเด็กมันนักหนาวะ นี่ ตีนกูนี่
เฮ้ยหลบลูกพี่ดิ
ลุยเว้ย